ชาวลัคนาราศีสิงห์ในช่วงที่ดาวศุกร์นะคะย้ายราศีนะคะก็ตั้งแต่ช่วง ยี่สิบเอ็ด กันยายนถึง สิบหก ตุลาคมนะคะก็จะพยากรณ์ในช่วงดังกล่าวนี้เท่านั้นนะคะ ก็จะมีอิทธิพลอย่างไรนะคะ ต่อดวงชะตาบ้างก็ลองเข้ามาฟังนะคะ ดวงชะตาเนี่ยต้องบอกว่าเป็นช่วงที่ ดาวศุกร์เนี่ยนะคะโคจรเป็นเกษตราธิบดีนะคะก็ ทำให้ชาวลัคนาราศีสิงห์นะคุณมีโอกาสที่จะ มี ลาภผลบางอย่างในเรื่องการเงินการทองนะคะหรือจะมีโชคจากสังคมเครือข่าย connection นะคะ ได้เครือข่ายใหม่ได้ connection ใหม่ๆได้เพื่อนได้กัลยาณมิตรใหม่ๆที่ดีขึ้นหรือเครือข่าย connection จะนำความเจริญมาให้นำความโชคดีมาให้เป็นต้นนะคะ ท่านใดที่ทำงานนะคะที่มีเครือข่ายมากๆนะคะเช่นมีมีคนเป็นตัวแทน เป็นนายหน้าอะไรก็ตามเนี่ยนะคะจะสามารถที่จะ สร้างในเรื่องของรายรับเข้ามาเกิดขึ้นได้นะหรือว่าสร้างลาภผลสร้างผลกำไรได้หรือท่านใดที่มีธุรกิจส่วนตัวเช่นสมมุติคุณสร้างร้านขายแล้วคุณมีเครือข่าย connection เยอะให้เพื่อนให้พี่น้องให้ใครก็ตามบอกต่อชักจูงลูกค้าให้มาซื้อของของคุณ มันก็เป็นโชคอย่างหนึ่งนะคะเรียกได้ว่าเป็นโชคจากสังคมเครือข่าย connection ได้ด้วยเช่นกันไม่เช่นนั้นจะแปลว่าคุณจะ ได้ มีเครดิตมีความน่าเชื่อถือว่าเป็นช่วงที่คุณเนี่ยจะได้ประสบการณ์ใหม่ๆในชีวิตด้วยนะคะ แล้วก็มีความโชคดีจะได้มิตรที่ดีเพื่อนที่ดีเครือข่ายที่ดี connection ที่ดีแล้วก็ในเรื่องของดวงยังโชว์มาอีกว่าในเรื่องเงิน ช่วงนี้นะคะก็เป็นช่วงที่คุณ ไม่ว่าคุณคุณเนี่ยมีโอกาสที่จะ กอบโกยลาภผลในเรื่องการเงินการทองให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้เช่นท่านใดที่ทำมาหากินอยู่คุณเล็งเห็นช่องทางในการทำเงินเพิ่มเนี่ยคุณก็จะรีบกอบรีบโกย นะคะในเรื่องของการเงินการทอง ให้ได้มากที่สุดตราบใดที่คุณยังมีแรงมีกำลังอยู่นะคะแล้วก็เรื่องเงินเนี่ยถ้าทำงานท่านใดที่ทำงานในด้านของตัวแทนเป็นนายหน้าการขายต่างๆเนี่ย หรืองานเกี่ยวกับ การติดต่อสื่อสารงานเกี่ยวกับการเดินทางไกล การที่ต้องพูดคุยพบปะเนี่ยจะสามารถที่จะสร้างเงิน สร้างรายได้เข้ามาได้เป็นอย่างดีด้วยเช่นกัน แล้วก็เป็นช่วงที่คุณเนี่ยมีโอกาสที่จะมีหัวคิดในการลงทุนกับคนที่คุณไว้เนื้อเชื่อใจ หรือ คุณมีโอกาสที่จะวางแผนในการที่จะนำเงินไปลงทุนในเรื่องของลงทุนในตลาดหลักทรัพย์ลงทุนในหุ้นนะคะ แล้วก็รวมไปถึงมีโอกาสช่วงนี้คุณจะมีหุ้นส่วนมีการทำการค้าการขายหรือมีหุ้นส่วนคู่สัญญากันหลายคนด้วยเช่นกัน ต่อมาดวงมีโอกาสที่จะมีความโชคดีเกี่ยวกับบ้านรถร้านสำนักงานหรือยวดยานพาหนะหรือว่าที่ดินคอนโดทาวน์เฮาส์ร้านสำนักงานมีโอกาสได้ร้านค้าได้สำนักงานใหม่เครือข่ายใหม่ connection ใหม่ๆได้ที่อยู่อาศัยใหม่นะคะหรือได้รับทรัพย์สินมรดกตกทอดนะคะที่เป็นบ้านและก็ที่ดินด้วยเช่นกัน หรือจะแปลว่าท่านใดที่สร้างบ้านอยู่นะคะ ก็มีโอกาสที่ บ้านหรืออสังหาริมทรัพย์ที่คุณดำเนินอยู่เนี่ยจะสำเร็จเป็นไปตามที่คิดที่หวังได้ ต่อมาในเรื่องของสำหรับท่านใดที่มีลูกมีหลาน ช่วงนี้ลูกหลานเนี่ยมีโอกาสที่จะเข้ามาข้องเกี่ยวกับงานของคุณหรือคุณกับลูกจะเกิดกิจกรรมทางการงานร่วมกัน มีธุรกิจบางอย่างร่วมกันร่วมกันกับลูกกับหลานด้วยเช่นกันนะคะลูกหลานเข้ามาช่วยเหลือทางการงานกับคุณ หรือท่านใดที่มีลูกน้องบริวารลูกน้องบริวารยังให้การช่วยเหลือดีนะคะคอยเป็นหูเป็นตาให้เราได้นะคะไว้วานลูกน้องได้แล้วก็ในเรื่องความรักเนี่ยต้องบอกว่าสำหรับคนมีคู่นะคนมีคู่เป็นช่วงที่คู่จะเจ็บป่วยบ่อยคู่จะสร้างปัญหามีเหตุให้ทะเลาะขัดแย้งกับคู่ของคุณรักบ่อยครั้งบ่อยครั้งนะคะเป็นช่วงที่ต้องประคับประคองกันให้ดีนะเพราะว่าดวงบอกว่า คู่ของคุณจะนำปัญหานำความทุกข์ใจนำความ เดือดร้อนบางอย่างทำให้คุณคิดมากนะคะเป็นช่วงที่มีรักเกาะทุกข์มีเหตุแห่งความทุกข์ใจเข้ามาหรือคู่เจ็บป่วย ไม่เช่นนั้นจะแปลว่า ช่วงนี้ จะมีเหตุให้ห่างหายจากคู่ นะคะหรือในเรื่องของการถามสารทุกข์สุขดิบมัน จืดจางลงความรักค่อนข้างจืดจางสำหรับคนมีคู่แล้วก็เป็นช่วงที่ครอบครัวชีวิตรักชีวิตสมรสไม่ค่อยราบรื่นเท่าที่ควรด้วยเช่นกันนะคะ หรือจะแปลว่าคู่จะสร้างปัญหาสร้างความเดือดร้อนหรือว่าคุณจะมีเรื่องเสียเงินไปกับคู่ของคนรักไม่ทางตรงก็ทางอ้อมนะคะสำหรับท่านใดที่มีรักก็ต้องประคับประคองกันให้ดีแต่ถ้าประคับประคองกันแล้วถ้ามันรู้สึกไม่โอเคก็สามารถก็มีโอกาสที่จะพลัดพรากเลิกลาหย่าร้างยุติความสัมพันธ์กันได้ด้วยในช่วงดังกล่าวนะคะแล้วก็สำหรับคนโสดคนโสดต้องบอกว่าในช่วงนี้นะถ้าคนโสด ถือว่าโสดดีนะคะถ้าคุณคิดที่จะคบหากับใครอยู่นะคะต้องระวัง จะถูกหลอก ให้เสียเงินไปกับเพศตรงข้ามหรือกับคนที่คบหาดูใจ นะคะหรือถูกเปย์คือ ถ้าคุณคบหากับใครเนี่ยเช่นไปเที่ยวไปทานข้าวไปอะไรก็แต่ มีโอกาสที่คุณจะต้องเป็นคนจ่ายหรือว่าหรือว่าต้องแชร์กันต้องหารกันนะคะต้องบอกว่าความรักคนโสดถ้ามีรักในช่วงดังกล่าวยังไม่ยังไม่ดีเท่าที่ควรนะคะถ้ามีรักแน่นอนจะเจอปัญหาความรักไม่ราบรื่นไม่ราบเรียบ จะมีเรื่องให้ทะเลาะกันด้วยเช่นกันสำหรับคนโสด หรือมีโอกาสเจอคนเป็นม่ายนะเป็นพ่อม่าย แม่ม่ายคนที่เคยผ่านการพัดภาคเลิกราหย่าร้างไว้หรือคนที่เขาเคยมีครอบครัวมาก่อนเนี่ยเข้ามาทำความรู้จักเข้ามาพูดคุยถ้าเจอเจอคนในลักษณะนี้เข้ามาไม่เช่นนั้นจะแปลว่าจะเจอคนที่ไม่จริงใจเจอคนที่เขามีเจ้าของเขาที่มีครอบครัวอยู่แล้วนะคะแล้วก็ต่อมาในเรื่องงาน ช่วงนี้นะคะ งานบางอย่างมีโอกาสได้ยุติ ลงหรืองานบางอย่างจะเสียหาย งานจะเสียหายเกิดขึ้น งานต้องแก้ไขบ่อยครั้ง หรืองานที่เคยทำไว้เนี่ยมัน มันเสร็จไม่ไม่ตามกำหนดงานล่าช้าเป็นต้นทำให้โดนตำหนิติเตียนจากผู้หลักผู้ใหญ่ในในที่ทำงานได้ ทีนี้เรื่องงานเนี่ย อีกมุมหนึ่งเป็นช่วงที่จะโยกย้ายเปลี่ยนแปลงทางการงานย้ายงานเปลี่ยนงานย้ายออฟฟิศย้ายสำนักงานย้ายที่ทำงานใหม่ๆนะคะไม่เช่นนั้นงานจะหนักจะเหนื่อยมีเรื่องเดือดร้อนเกี่ยวกับงาน เกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ท่านใดที่ทำกิจการส่วนตัวเป็นเจ้าของเองเนี่ย ก็เป็นช่วงที่คุณงานบางอย่างมีโอกาสได้หยุดตัวลงเกิดขึ้นได้หรือว่างานบางอย่างได้แก้ไขปรับปรุงหรือว่ามีโอกาสได้ย้ายร้าน ย้ายกิจการไปอยู่ที่หนึ่งได้ด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็ดวงเนี่ย ยังโชว์มาอีกว่า สุขภาพนะ ดวงชะตาเนี่ยชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยสุขภาพเนี่ยก็ให้ระวัง นะคะมีโอกาสเจ็บป่วยเกี่ยวกับกระดูกข้อต่อเส้นเอ็นปวดหลังปวดเข่าโรคเครียดโรคภูมิแพ้โรคผิวหนังโรคซึมเศร้าเกิดขึ้นได้แล้วก็ช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่ดวงชะตาจะมีศัตรูลับๆศัตรูใกล้ตัวอย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคน ให้อย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคนเลยนะคะช่วงนี้อย่าเชื่อใจใครให้มากมีโอกาสที่จะ วางใจไว้วางไว้วางใจผิดคนเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกัน ส่วนเรื่องงานมีโอกาสที่จะมีความพลิกผันเปลี่ยนแปลงทางการงานเกิดขึ้นนะคะ โดยไม่ทันตั้งตัวก็ได้นะคะโยกย้ายเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกัน แล้วก็ดวงเนี่ย ช่วงนี้คุณก็จะโฟกัสในการสร้างเงินสร้างทองโฟกัสในการหาเงินมากเป็นพิเศษด้วยนะก็ท่านใดที่อยากดูดวงส่วนตัวสามารถที่จะเข้ามาสอบถามได้ก็จะเป็นการพยากรณ์โดยใช้วันเดือนปีเกิดเวลาเกิด แต่ละเฉพาะบุคคลเท่านั้นนะคะจะเป็นการพยากรณ์รากดวงชะตาพื้นดวงชะตาพื้นฐานดวงวาสนาสูงต่ำของคุณเป็นเช่นไรแล้วก็จะอธิบายในเรื่องของพยากรณ์เหตุการณ์ล่วงหน้าหนึ่งปีนะคะ ว่าจะเกิดอะไรบ้างนะคะสามารถเข้ามาสอบถามได้ในที่นี้พยากรณ์ภาพรวมเท่านั้นนะคะขอบคุณค่ะ